ขยายพันธุ์ไผ่ปักกิ่งครับวันนี้นะครับเห็นไหมครับ วันนี้เรา เอาลำมันมาเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ลำแก่เป็นลำอ่อนๆนะครับ เพื่อมาขยายพันธุ์นะครับราก มีแล้วนะครับ ลองมาชำดูนะครับ จะติดไหม แต่บอกก่อนนะครับว่าไผ่พันธุ์นี้ติดยากมาก ถ้าเป็นไผ่อื่นๆไผ่ปกตินะครับไผ่กิมโดยเฉพาะไผ่กิมซุง แบบนี้นี่ติดชัวร์ๆครับนี่ แบบนี้ติดชัวร์ๆแต่ไผ่พันธุ์นี้ติดยากมากจริงๆนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะติดครับง่ายอยู่นี่มีรากเห็นไหมครับ รากเยอะๆพวกนี้นี่50-50ครับนี่50-50นะครับ ตัวนี้มีโอกาสติดสูงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่100%นะครับ มาลุ้นกันดูว่ามันจะติดสักกี่ ต้นนะครับ จาก4ต้นวันนี้ลองชำดู4ต้นนะครับ ขนาดนี้พอนะครับ เดี๋ยวเอาลงไป แล้วก็จับไว้ เอาดินลงไป ทีละน้อย ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ได้แล้วครับ ปึ๊บ กระแทกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ แต่ต้องหาอะไรมามัดค้ำไว้นะครับ ต้องหาที่ค้ำไว้เพราะกิ่งมันใหญ่ นะครับลำมันใหญ่มันจะล้มนะครับ เดี๋ยวเอาไปเข้าที่เก็บมาก นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับดูชัดๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาลดเก็บเข้าที่ ในร่มๆหน่อยนะครับ ไม่ให้โดนแดดนะครับ มาเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่ามันดียังไง ครับ มาดูครับ นี่คือไผ่ปักกิ่งนะครับ มาดูความดกของหน่อนะครับ เห็นไหมครับ หน่อดกมาก นี่ เห็นไหมครับ หน่อเขาดกมากครับ ดกจริงๆนะครับ เห็นไหมครับดกไหม ดกไหมครับหน่อดกไหมครับ หน่อใหญ่ด้วยนะครับดูรอบๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ หน่อ นี่นะครับหน่อดกจริงๆนะครับ ไผ่พันธุ์นี้น่าปลูกครับ แต่ต้องหาตลาดขายหน่อให้ได้นะครับ หน้าแล้งก็ให้หน่อนะครับถ้าเราให้น้ำนะครับอันนี้ออกหน่อตลอดปีนะครับ ถ้ามีความชื้นนะครับ มีน้ำมีปุ๋ยให้หน่อตลอดปีเหมือนกับไผ่กิมซุงเลยครับ แต่หน่อจะออกยากหน่อยช่วงหน้าแล้งถ้าน้ำไม่ถึงนะครับไผ่พันธุ์นี้ ยากกว่าไผ่กิมซุงนิดนึงนะครับอันนี้ข้อเสียของเขา นี่นะครับ มีอยู่2กอแต่ไม่ กินจนไม่อยากครับ จนให้พี่ให้น้องตัดแบ่งพี่แบ่งน้องไปกินนะครับ ดูครับความดกของหน่อครับนี่ดูลำมานะครับมาดูลำ นี่ลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่นะครับ ลำใหญ่มากนะครับ ถ้าใครไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับได้เลยนะครับเสาเถียง นะครับเสาบ้านนอกดาวยังได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ลำใหญ่มากดูหนอครับอันนี้หน่อใหญ่หน่อยนะครับใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ หน่อดกหน่อใหญ่นะครับไม่มีหนามนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งคือเขาไม่มีหนามเลยนะครับ หน่อยัดก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ตัดไปกินเยอะแล้วนะครับนี่นะครับ นี่คือไผ่ปักกิ่งครับ สวัสดีครับ